ที่ดินละไม่กักเก็บน้ำชนละประทานเขาไม่มาเฉียดไกล ทำไรนาขาดน้ำไม่ได้ พวกเรากลุ้มใจไม่มีน้ำทำนา เดินตามศาสตร์พระราชาขุดดินขึ้นมาเป็นหนองเก็บน้ำไง ดินเอาไปถมโคกให้สูงไว้ ดินเอาไปถมโคกให้สูงไว้ปลูกป่าสามอย่างไงให้ประโยชน์สี่อย่าง ของไส้ไก่ขุดไว้ในสวนพวกเราชักชวนทำไฟชะลอน้ำ ปั้นคันนาทองคำให้กว้างไว้ ปั้นคันนาทองคำให้กว้างไว้ฝนตกหาใหญ่จะได้เก็บน้ำในนา โคกหนองนาโมเดลโคกหนองนาโมเดล โมเดลตัวอย่างทฤษฎีใหม่พระราชทานให้ไว้ พวกเราแก้จน นาน้ำน้ำท่วมทิ้งไป มันน่าเสียดายไปขุด
ตอนนี้จะถามคุณพ่อว่าพอใจไหมในรูปแบบแล้วก็คลองไส้ไก่ที่ได้มาที่ได้จากคิวดินที่ขุด บ่อไม่ได้ตามคิวดินแล้วก็มาเพิ่มที่คลองไส้ไก่คุณพ่อพอใจไหมหรือยังไงโอเคครับผม
ครับก็ รู้สึกว่าพอใจนะครับ เพราะว่าตามรูปแบบ
ครับ
ก็สวยนะครับ สวยนะก็ได้ขนาด แต่ว่ามันโดนหินดาน ทาง ขูดมันก็ขูดลงไม่ได้ก็เลย เสริม คลองไส้ไก่ไปอีกได้ครบจำนวนคิวดินครับคิวดิน นะครับ ก็รู้สึกว่า พอใจครับก็ขอขอบคุณพัฒนาชุมชน และทีมงานนพต.นะครับ
แล้วก็ ในโครงการนี้พ่อมีความมุ่งหวังยังไงในโครงการนี้มีแนวคิดที่จะสร้างที่จะพัฒนายังไงเพิ่มเติมไหมครับพ่อ
ก็ตามที่ คิดไว้นะครับว่าอยากจะพัฒนาให้เป็นครัวเรือนต้นแบบ
ครับ
ของตำบลโนนโพของเรานะครับ เพราะว่าตามที่ได้ไปอบรมมาครับ เพราะว่าจะพยายามทำให้ดีที่สุดครับ
ครับอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อมากครับครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับผม
โมเดลตัวอย่างทฤษฎีใหม่พระราชทานให้ไว้พวกเราแก้จน โคกหนองนาโมเดลโคกหนองนาโมเดล โมเดลศาสตร์พระราชาอาจารย์ยักษ์แปลงมาเป็นโคกหนองนาโมเดล